วันนี้transform Plus ทำงานละ ฉีดต้นเทราดโคนทุเรียนนะครับ นี่แกะถุงแล้ว ถังนี้100 ลิตรนะครับถังนี้น้ำ100 ลิตร เดี๋ยวเราจะผสม นะครับไปประมาณ200 กรัมนะครับ200 กรัมต่อน้ำ100 ลิตร200 กรัมก็อยู่ประมาณเกือบครึ่งเนาะ เพราะนี้ถุงนี้มัน1,000 กรัม1 กิโลนะครับ1 กิโล1,000 กรัมเข้ามาได้พี่1 กิโล1,000 กรัม ถ้า1,000 กรัมนี่มันต้องใช้ประมาณ1,000 กว่าลิตรนะครับน้ำ1,000 ลิตรนี่100 ลิตรก็อยู่ประมาณ200 กรัมนะครับ ตักตวงใส่เข้าไป ก็เกือบครึ่งถุงนะครับ ใส่เกือบครึ่งถุง อีกสักช้อนหนึ่งอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แล้วคนให้เข้ากัน เราต้องคำนวณน้ำนะครับคำนวณน้ำว่ากี่ลิตรแล้วก็ตามสูตรกี่กรัมนะครับ ถ้าในนี้เขาบอก200 10 ถึง 50 กรัมละลายน้ำ20 ลิตรทีนี้น้ำถังเนี่ยมัน100 ลิตรนะครับ100 ลิตรก็อยู่ประมาณ นี้ครับ ทุเรียนลำไยยางพาราปาล์มมะม่วงมะพร้าวเงาะมังคุด ก็อยู่ที่400 ถึง 500 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรฉะนั้นก็ครึ่งเดียวนะครับ200 กรัม เดี๋ยวจะคนให้เข้ากันถุงนี้จะเป็นถุงซิปล็อกนะครับเสร็จแล้วก็เก็บไว้ได้ใช้ได้อย่าให้อากาศเข้าอย่าให้น้ำเข้าอย่าให้โดนน้ำ โอเคเดี๋ยว เราจะมา คนให้มันเข้ากันนะครับ มันจะละลาย เนี่ยอย่างนี้เลย เอาจะราดโคนนะครับตัวนี้จะเป็นสารปรับปรุงบำรุงดิน นะครับสารปรับปรุงบำรุงดิน ให้ดินเนี่ยมี จุลินทรีย์นะครับให้จุลินทรีย์ในดินทำงานแล้วก็ช่วยต้นไม้เร่งรากเพราะต้นไม้ต้นทุเรียนเนี่ยมันจะดูแลยากตรงไหนรู้ไหม ยากจนตอนที่มันจะตายอ่ะมันเหลืองแล้วมันเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ บำรุงทั้งดินทั้งใบมันเนี่ยมันจะมีปัญหา คือมันจะตาย แล้วถ้ามีลูกเยอะๆแล้วอีกปีหนึ่งไม่บำรุงไม่ใส่ปุ๋ยอีกไม่เพิ่มไม่ดูแลเขาอีกเดี๋ยวปีต่อไปจะไม่มีลูกแล้วก็จะตายสังเกตที่รากฝอยนะครับถ้ารากฝอยไม่ขึ้นมากินอาหารเนี่ย ใบก็เริ่มจะเหลืองนะครับต้นจะตายนะครับเดี๋ยวยืนต้นตายต้องให้รากฝอยออกมากินอาหาร เห็นน้ำไหมน้ำจะเป็นสีนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวใช้บัวนะครับใช้แบบนี้นะ บัวเงี้ยตักราดเพราะว่าจะได้เยอะหน่อยให้น้ำมันลงไปในดิน นะครับไม่ต้องประหยัดนะครับเพราะว่าทุเรียนต้นหนึ่งมีมูลค่ามหาศาล ถ้าสองต้นหนึ่ง200ลูกเนี่ย ลูกก็2 กิโลก็400โลไหม400โลโลละ100เนี่ยเท่าไหร่ครับ 40,000นะต่อต้น แค่ตัวเนี้ยปุ๋ยแค่เนี้ยถุงหนึ่งไม่กี่บาท ก็ เอาไปปรับปรุงบำรุงดินเพราะดินอาจจะเป็นกรดนะที่ต้นไม้ไม่โตเนี่ยดินจะเป็นกรดส่วนมากนะครับ ก็ช่วยให้ดินเนี่ย มันมีคุณภาพ มีจุลินทรีย์จุลินทรีย์จะไปย่อยสลายแล้วก็สารเคมีเนี่ยงดไปก่อนให้ใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับมาใส่ปรับดินนะครับให้เกิดไส้เดือนให้เกิดระบบชีวภาพในดินให้สมบูรณ์ แล้วเราจะได้ ต้นไม้ที่สมบูรณ์เพราะต้นไม้ต้องการดินที่ดีการปลูกต้องดูดินด้วยนะ ถ้าดินไม่ดีปลูกไปแล้วไม่โตเนี่ยไปใส่ปุ๋ยเคมีด้วยยิ่งจบเลยนะครับต้องปรับใหม่ปรับดินใหม่ดูแลดินให้ดี นะครับต้นไม้เขาก็ต้องการอาหารที่ดีเหมือนกันนะครับ Transform Soil นี่เลยตัวนี้ สุดยอดของการปรับปรุงบำรุงดินครับ เดี๋ยวเราไปรดกัน โอเค อ่ะนี่ตักใส่บัวอย่างนี้เลยครับไปเดี๋ยวเราไปรดกัน ไปดูกันนี่ตามกันไปเลย นี่เททั่วเลย2 บัว3 บัวเซมาใส่เทไปเลย ทางเงี้ย2 เดือนครั้งนะครับ หรือเดือนละครั้งก็ได้นะครับปรับเป็นเดือนละครั้งเลยก็ได้เพราะว่าต้นมันดูสิ ดูใบไม้กวาดนี่อย่างเงี้ยมัน จะสายเกินแก้นะครับเนี่ยจะสายเกินแก้ก็เทรอบโคนเพราะว่าต้นไม้เนี่ยราก กิ่งมันถึงไหนรากมันถึงนั่นแหละนะกิ่งมันถึงไหนรากมันถึงนั่นแหละวันนี้มาดูแลสวน ทุเรียนสักหน่อยนึง เอา Transform Soil มาจัดการเกี่ยวกับเรื่องของปรับสมดุล ในดินนะครับปรับสมดุลในดิน อ่ะต่อกันไป นี่ ไม่ต้องรีบแล้วเดินไปเลย มันไม่ลงดินเหรอวะพี่วะ ดินเคลียร์ใบออกหน่อย ปรับดินหน่อย ปรับกันอย่างนี้เลยนะครับนี่ Transform Soil ปรับกันแบบนี้เลยเพราะว่าต้นมันเป็นอย่างนี้นะฮะ ช่วยมันหน่อยไม่รู้จะรอดไม่รอดไม่รู้นะครับ เดี๋ยวก็รู้ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ต้นหนึ่งเนาะ3 บัวเอ้ย2 บัว ขออีกบัวหนึ่ง อีกบัวหนึ่ง
เดี๋ยวไม่มีต้นอื่นฮะ
เอาไปพอต้นอื่นอีกเอาโอเคงั้นเอา2 บัว
ตัวนี้นะ
โอเคเนี่ยเอาต้นนี้ด้วย เยอะแยะหมดเลยต้นทุเรียนยืนตายต้นตายกำลังมีลูกมีดอก เห็นไหมนะลูกก็จะเอา ใบไม่มีมันก็ไม่ไหว นะครับ นะเขาบอกทุเรียนบอกลูกก็จะเอา เดี๋ยวดู <laughs> เห็นลูกไหมน่ะ เออ นั่นน่ะ เห็นไหม อยู่ใต้ใบกล้วยด้วย เอา เจ้าของสวน นี่อีกต้นหนึ่งนะพี่ติ๋ง นี่อีกต้นหนึ่งเนี่ยจะตายเนี่ย ยอดไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ย รอดไหมเนี่ย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ แป๊บนึง กำลังราด transform Soil กับทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่มีปัญหามากเลยฮะ นี่คือปัญหามากเป็นอย่างนี้นะครับ ใบไม่มีนะ ก็ต้นก็จะตายเป็นราอีกต่างหาก อันนี้ถือว่าวิกฤตนะครับ ถือว่าวิกฤตเลย ถือว่าวิกฤต ถ้าเจอแบบนี้นะ ต้องเคลียร์โคนก่อนนะครับ เคลียร์ใบออกก่อน ไม่งั้นว่าปุ๋ยเนี่ยมันไม่ลง ไม่ใช่ปุ๋ย transform Soil เนี่ยมันไม่ลง พอมันไม่ลงมันก็ติดอยู่กับใบนั่นแหละ ต้องเอาออก เอาใบพวกนี้ออกก่อนนะครับ นี่เคลียร์ใบก่อน เออ ต้องเคลียร์ใบ เคลียร์ใบ เคลียร์โคนเรียบร้อยก่อน งั้นมันเทไปก็ไปติดใบหมดเนี่ย อันนี้นะ เทคนิคทริคหนึ่งที่จะใช้ในสวน ชาวสวนก็จะรู้ดีครับ โอเค เคลียร์สวนก่อน เคลียร์พื้นก่อน สองต้นนี้ราดละ สองต้นนี้ราดละ ดูสภาพมัน มันจะรอดไหมล่ะ ปีหน้าก็ตายเนี่ย ถ้าไม่ช่วยแก้ แล้วก็ปุ๋ยต้องหันมาใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยหมักเลย เพราะว่าดินตรงนี้ไม่ดี ดินไม่ดี รากไม่ออกมากินอาหารนะครับ ต้นไม้ถึงตาย ทีแรกๆก็ดีอยู่อ่ะ คือเขาจะออกมากิน เห็นไหม ต้นอื่นๆเขาก็จะเป็นปกติ แต่นานๆไปเนี่ย เราไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่ใบนะครับ ไม่ได้บำรุงทางใบ มันก็หาย มันก็รากมัน คือต้นมันก็จะเป็นโรค รากไม่ออกมากินอาหาร ต้นมันก็จะตายง่ายๆ สูตรของมันอ่ะ วันนี้วันที่ 16 เดือนมกราคม 2566 ต้นนี้นะ มาดูกัน มีลูก ใบเริ่มร่วง จะตาย เรามาราด transform Soil เพื่อกระตุ้นให้เกิดราก แล้วก็ให้จุลินทรีย์ทำงาน ปรับปรุงบำรุงดิน ตรงนี้เป็นดินทรายนะครับ ที่โคนนี้จะเป็นดินทราย ดินที่ไม่มีคุณภาพ แล้วก็เราจะปรับดินที่เป็นกรดนะครับ มาดูกันว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ จะรอดหรือไม่รอด อาการอย่างนี้นะ ถือว่าโคม่า ถ้าเป็นคนเนี่ย ถือว่าเป็นมะเร็ง อยู่ หมอบอกว่าอยู่อีกไม่นาน แต่นี่เหมือนกัน เราไม่ได้เป็นหมอรักษาคน แต่เรากำลังเป็นหมอดูแลสุขภาพทุเรียน ผมไม่ได้การันตีว่าต้นนี้จะรอด เพราะเจ้าของสวนเนี่ยไว้ลูกด้วยนะครับ เอาลูกไว้ด้วยข้างในมีลูกเห็นไหมฮะฤดูพอดีมันออกลูกพอดี ก็ลองแก้ดูนะครับ ลองแก้ดู ปกติแล้วมันจะต้อง ดูแลสม่ำเสมอ จากต้นฤดูกาลจนกระทั่งเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวเสร็จดูแลกันต่อไปต่อไปแบบนู้นนะครับ ก็ไม่แน่ใจต้นที่เห็นว่าเขียวๆอาจจะตายก็ได้ เพราะต้นนี้มีลูกมา3 ปี นะต้นนี้มีลูกมา3 ปี ก็เดี๋ยวจะรอดูผลลัพธ์นะครับ เก็บสถิติไว้วันนี้วันที่ 16 มกราคม 2566 เจ้าของสวนนะครับ คุณสงเคราะห์ ก็ผสม Transform Soil แล้วก็มาราดเลยใช้บัวราดแบบนี้เลยนะครับ ราดจนชุ่มก็จะบอกให้เขาราดเดือนละครั้ง สลับด้วยปุ๋ย อินทรีย์หรือปุ๋ยหมักนะครับ ใส่เข้าไป แต่ก็บอกว่าช่วงนี้ช่วงมีดอกมีลูกนี่เขาก็ไม่อยากใส่ จริงๆแล้วเอามาใส่ก่อน เพราะไม่เอาลูกแล้วควรจะตัดลูกทิ้งหมดเลยนะครับ เพื่อเอาต้นไว้ก่อน นะครับ ไม่งั้นแล้วจะไม่ได้ทั้งลูกทั้งต้นเลยนะครับ โอเค เขี่ยโคนให้เรียบร้อยให้สะอาดแบบนี้นะครับก็เท Transform Soil ที่เราผสมแล้วลงไปด้วยฝักบัว โอเคนะครับ เดี๋ยวมาติดตามผลกัน